บทที่ 94 ทำความดีต้องฝืนใจ พวกคนป่าลากลับไปแล้ว ท่านพระครูเตรียมออกเดินทางอีกครั้ง รู้ว่าครั้งนี้คงจะลำบากยากเข็ญกว่าครั้งอื่นๆ เพราะต้องเดินขึ้นเขาสูงชันที่กั้นเขตแดนระหว่างไทยกับพม่า ท่านจัดการกู้กรดแล้วเก็บเครื่องอัฐบริขาร จากนั้นจึงออกเดินทาง บัดดลก็เกิดอาเพศขึ้น ท้องฟ้ามืดมิดลงทันใดทั้งที่เป็นเวลาเช้า ลมพายุพัดจัดแล้วฝนก็กระหน่ำลงมารุนแรงราวฟ้ารั่ว พระธุดงค์วัย 45 เปียกปอนเหมือนคนตกน้ำ ท่านรู้สึกหนาวหากก็มองไม่เห็นว่าจะไปหลบฝนณที่ใด นึกห่วงพวกคนป่าว่าจะมีที่กำบังกันหรือไม่ หากไม่มีพวกลูกเด็กเล็กแดงคงจะพากันหนาวสั่นหรือถึงกับเจ็บไข้ได้ป่วย พวกเขาช่างมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความลำบากยากแค้น ต้องผจญกับผองภัยรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติภัยจากสัตว์ร้ายหรือแม้แต่ไข้ป่า ซึ่งเป็นภัยที่มิอาจหลีกเลี่ยงได้
ทว่าภัยอันใดก็ยังไม่ใหญ่หลวงเท่าภัยแห่งวัฏสงสาร ท่านโชคดีที่พ้นจากภัยใหญ่หลวงนั้นแล้วแต่พวกเขาสิยังไม่พ้น สมภารวัดป่ามะม่วงเดินขึ้นเขาด้วยความยากลำบาก ทางชันและลื่นมาก ท่านต้องใช้สติทุกย่างก้าว ค่อยๆเดินขึ้นอย่างระมัดระวัง ออกสงสัยว่าเหตุใดอาจารย์ของท่านจึงห้ามมิให้ใช้คาถาย่นระยะทาง ฝนตกหนักและหนทางลื่นอย่างนี้ น่าจะอนุโลมให้ใช้คาถาได้ อาจารย์ต้องการจะสอนบทเรียนอันใดแก่ท่านหนอ หรือว่าจะแกล้งทรมานท่านเล่น คงไม่ใช่หรอกนะ อาจารย์ของท่านเป็นพระอรหันต์ผู้บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลส เรื่องที่จะแกล้งทรมานศิษย์เล่นเป็นไปไม่ได้แน่ เดินไปได้ประมาณ2 ชั่วโมงท่านก็ได้คำตอบ ฝนที่กระหน่ำลงมาจนมืดฟ้ามัวดินนั้น ทำให้กระแสน้ำไหลหลากลงจากเขาสูง ขณะที่น้ำไหลลงท่านสังเกตเห็นปลาฝูงหนึ่งกำลังว่ายทวนน้ำขึ้นมาบนเขา ตัวที่ว่ายต่อไปไม่ไหวก็ถูกกระแสน้ำพัดลงสู่เบื้องต่ำ ส่วนที่ยังมีเรี่ยวแรงก็ว่ายทวนกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากนั้นต่อไป เป็นภาพที่ท่านรู้สึกประทับใจยิ่งนัก บัดนี้ท่านเข้าใจแจ่มแจ้งแล้วว่า หลวงพ่อดำอาจารย์ของท่านต้องการให้ศิษย์เรียนรู้จากของจริง เพื่อเก็บเกี่ยวสะสมประสบการณ์ไว้สั่งสอนสานุศิษย์ในเรื่องของความเพียรพยายาม วันข้างหน้าท่านจะต้องทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่คือการเผยแผ่พระศาสนาของพระศาสดา ช่วยเหลือเวไนยนิกรทั้งหลายให้ข้ามพ้นจากห้วงน้ำแห่งการเวียนว่ายตายเกิด เพราะสาระแห่งการเป็นนักบวชในพระพุทธศาสนาอยู่ที่ พหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะโลกานุกัมปายะ เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของมหาชนเพื่ออนุเคราะห์โลก ภาพของปลาที่ว่ายทวนกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยว ทำให้ท่านนึกไปถึงหอยโข่งตัวมหึมาที่ท่านเรียกมันว่าปู่หอยเพราะมันใช้ปากต่างเท้าเดินทางได้ไกลถึง3 กิโลเมตรไปยังหนองหม้อแกง ปลากับหอยให้คติสอนใจในเรื่องการทำความเพียร ถ้าปราศจากความเพียรเสียแล้วก็มิอาจล่วงพ้นจากความทุกข์ได้เลย อาจารย์ของท่านช่างเป็นผู้มองการไกลและมีอุบายวิธีการสอนที่แยบยลนัก ความหนาวเย็นเพราะเปียกฝน บวกกับความเหน็ดเหนื่อยจากการเดินขึ้นเขาที่สูงชัน เมื่อเทียบกับประสบการณ์ทางปัญญาที่ท่านได้รับ นับว่าคุ้มค่าที่สุด สมภารวัดป่ามะม่วงเดินอย่างมีสติเป็นเวลา6 ชั่วโมง จึงมาถึงยอดเขา ฝนตกตลอดเวลาไม่มีขาดเม็ดนับตั้งแต่ท่านออกเดินทางกระทั่งมาถึงจุดหมาย หลวงพ่อดำอาจารย์ของท่านนั่งขัดสมาธิหลับตาอยู่บนแท่นหินสี่เหลี่ยมในถ้ำ ปากถ้ำกว้างพอที่แสงสว่างส่องถึงแต่ฝนสาดเข้าไปไม่ถึง ท่านรีบคลานเข้าไปกราบพร้อมกับรายงานว่า หลวงพ่อครับผมมาถึงแล้วครับ ฝนตกตลอดเวลาเล่นเอาผมเปียกปอนเป็นลูกแมวตกน้ำเลย จัดการทำให้ร่างกายอบอุ่นเป็นลำดับแรก จากนั้นก็ทำเครื่องนุ่งห่มให้แห้งมิฉะนั้นจะถูกปอดบวมเล่นงาน อาจารย์สั่ง ก่อไฟผิงหรือครับแล้วจะหาเชื้อเพลิงที่ไหนในเมื่อฝนตกจนต้นไม้ใบหญ้าเปียกไปทั้งป่าอย่างนี้ ไม่ต้องใช้เชื้อเพลิงใช้ใจของเธอนั่นแหละ ใจของเธอไม่เปียกมิใช่หรือ อย่าลืมสิ มโนปุพพังคมาธัมมามโนเศรษฐามโนมยา ธรรมทั้งหลายมีใจนำหน้ามีใจประเสริฐที่สุดสำเร็จแล้วแต่ใจ ใจของเธอได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ทุกเมื่อ อาจารย์แนะแนวทาง จริงอย่างที่หลวงพ่อว่าผมคงจะหนาวและเหนื่อยมากไปถึงได้คิดไม่ออก ถ้าเช่นนั้นผมจะทำเตโชกสิณเพื่อให้ร่างกายอบอุ่นและทำเครื่องนุ่งห่มให้แห้ง ท่านเปลี่ยนมานั่งในท่าขัดบัลลังก์สำรวมจิตเจริญเตโชกสิณ บัดเดี๋ยวหนึ่งก็หายหนาว สบงจีวรและสังฆาติแห้งสนิทเหมือนปาฏิหาริย์ เป็นอย่างไรบ้าง อาจารย์ถามทันทีที่ศิษย์ลืมตา สบายมากครับผมหายหนาวแล้วและเครื่องนุ่งห่มก็ไม่เปียกไม่แฉะเหมือนเมื่อสักครู่ ช่างอัศจรรย์เสียจริง เรื่องของใจนั้นอัศจรรย์สำหรับคนที่ฝึกส่วนคนที่ไม่เคยฝึกใจเขาจะไม่พบความอัศจรรย์เช่นนี้ แล้วเขาก็ไม่เชื่ออีกด้วยเพราะเขาเป็นทาสของกายแสวงหาวัตถุมาปรนเปรอกาย ติดอยู่กับความสะดวกสบายทางกายซึ่งเขาหลงผิดว่านั่นเป็นตัวตนที่แท้จริงของเขา ซึ่งหากมองในแง่ปรมัตถ์ ไม่ว่ากายหรือใจต่างก็ปราศจากตัวตนที่เที่ยงแท้ ดังมีพระพุทธวจนะตรัสรับรองไว้ว่า สัพเพธัมมาอนัตตา ธรรมทั้งหลายทั้งปวงปราศจากตัวตนที่เที่ยงแท้ ความทุกข์ของมนุษย์เกิดจากความยึดมั่นเช่นไปยึดว่านี่เป็นเรานี่เป็นของเราสร้างอัตตาตัวตนขึ้นมาทั้งที่โดยปรมัตถ์แล้วอัตตาตัวตนที่พวกเขาพากันยึดติดถือมั่นนั้นหาได้มีไม่ น่าเป็นห่วงนะ ห่วงอะไรหรือครับ ห่วงเวไนยนิกรทั้งหลายน่ะสิ ในวันข้างหน้าจะมีผู้โง่เขลาเบาปัญญาไม่สามารถเข้าถึงหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ แต่ตั้งตัวเป็นเกจิอาจารย์สอนในสิ่งที่ผิด บิดเบือนคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วคนพวกนี้ก็จะได้รับการยกย่องเชื่อถือมากกว่าคนที่รู้แจ้งเห็นจริงเสียอีก เป็นเรื่องธรรมดาครับหลวงพ่อคนโง่ย่อมมีมากกว่าคนฉลาดเหมือนที่ท่านอุปติสสะท่านตอบคำถามของสัญชัยปริพาชก ขนาดสมัยพุทธกาลคนโง่ยังมีมากกว่าคนฉลาด ปัจจุบันเลยสมัยพุทธกาลมาตั้ง 2,500 กว่าปี คนโง่ก็ต้องเพิ่มมากขึ้นเป็นทวีคูณ ผมไม่แปลกใจหรอกครับ ถูกของเธอคนเราเกิดมาโง่หรือฉลาดก็ขึ้นอยู่กับกรรมที่เขาทำมา เหตุนี้พระพุทธองค์จึงตรัสสอนไว้ว่า กัมมุนาวัตตีโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เราไปแก้กรรมให้เขาไม่ได้ นอกเสียจากเขาจะแก้ด้วยตัวของเขาเอง เราสามารถแก้กรรมได้หรือครับหลวงพ่อ จะว่าแก้ได้ก็ไม่เชิงหรือจะว่าแก้ไม่ได้ก็ไม่ใช่ กล่าวคือกรรมเก่าเราแก้ไขไม่ได้เพราะทำลงไปแล้ว ส่วนกรรมใหม่ซึ่งหมายถึงกรรมที่กำลังทำในปัจจุบัน และกรรมที่จะทำในอนาคตนั้นเราสามารถแก้ได้ด้วยการเจริญสติตามแนวสติปัฏฐานสี่ ตรงนี้แหละที่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจ หน้าที่ของเธอคือต้องใช้ความเพียรพยายามทำให้เขาเข้าใจให้ได้ แต่ถ้าเขาไม่พยายามเข้าใจล่ะครับ ผมหมายถึงว่าเมื่อผมเพียรพยายามที่จะทำให้เขาเข้าใจแต่เขาไม่พยายามที่จะเข้าใจ ถ้าเป็นอย่างนี้หลวงพ่อจะให้ผมทำอย่างไรครับ ศิษย์อยากรู้คำตอบ เราก็คงไม่ให้เธอทำอะไรนอกเสียจากจะบอกให้ปล่อยเขาไปตามกรรม เอาละเราควรจะยุติเรื่องนี้กันได้แล้ว พูดเรื่องใหม่ดีกว่า ตอนนี้เธอเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าเหตุใดเราจึงให้เธอขึ้นมาที่นี่โดยไม่ต้องใช้คาถาย่นระยะทาง เข้าใจแล้วครับหลวงพ่อต้องการให้ผมได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ทางปัญญา ถ้าใช้คาถาย่นระยะทาง ผมก็จะไม่ได้เห็นความเพียรพยายามของหมู่มัจฉา ภาพฝูงปลาที่ว่ายทวนกระแสน้ำขึ้นมาบนยอดเขาทำให้ผมเกิดปัญญาเห็นแจ้งว่าการทำความดีต้องฝืนใจเหมือนปลาว่ายทวนน้ำถูกแล้ว ปลาเป็นต้องว่ายทวนน้ำปลาตายเท่านั้นจึงจะว่ายตามน้ำ ปลาตายมันก็ว่ายไม่ได้อยู่แล้วล่ะครับหลวงพ่อ ศิษย์แย้งอย่างเกรงใจเป็นที่สุด เราหมายถึงว่าเมื่อมันว่ายตามน้ำก็เท่ากับมันตายแล้วเหมือนการทำความดีคนที่จะทำความดีต้องฝืนใจคือต้องทนต่อความยากลำบากได้ คนที่ไม่ฝืนใจก็ทำความดีไม่ได้เหมือนกับคนที่ตายแล้ว ที่เราพูดมานี้มีความหมายมากนะเธอลองเอาไปคิดทบทวนดู จิตของคนก็เหมือนกับน้ำ ธรรมชาติของน้ำคือต้องไหลลงสู่ที่ต่ำ จิตของคนก็เช่นกัน ชอบไหลไปสู่ความชั่ว มั่วอบายภูมิชอบหาความสุขในสังคมที่เลวร้าย แต่เขาก็ไม่รู้ว่ากำลังทำชั่ว ต่อเมื่อกรรมชั่วมาให้ผลนั่นแหละ ถึงได้รู้ แต่กว่าจะรู้ก็สายนะครับหลวงพ่อคนส่วนใหญ่มักรู้ตัวเมื่อสาย ส่วนผมโชคดีหน่อยที่รู้ตัวเมื่อเช้า คือยังไม่ทันสาย ภิกษุวัย41 บวก 4เริ่มตีสำนวน พอหายหนาวหายเหนื่อยก็ชักมีแรงนะ หลวงพ่อดำพูดเสียงเรียบ หลวงพ่อครับแล้วปลาพวกนั้นมันจะตายไหมครับ ท่านพระครูเปลี่ยนเรื่องถาม ด้วยไม่รู้จะโต้ตอบอาจารย์ว่ากระไร ถ้าตายมันก็ไม่หายใจถ้าไม่หายใจมันก็ตาย คราวนี้อาจารย์ตีสำนวนบ้าง แล้วหลวงพ่อคิดว่ามันจะไม่หายใจไหมครับ ขึ้นมาบนเขาที่สูงออกอย่างนี้มันคงจะหายใจไม่ออกเมื่อหายใจไม่ออกมันจึงต้องตาย หลวงพ่อว่าจะเป็นอย่างนั้นไหมครับ ศิษย์อยากรู้ ไม่เป็นอย่างนั้นแน่เพราะบนนี้มีแอ่งน้ำขนาดใหญ่ มันก็จะไปได้ชีวิตใหม่ที่ปลอดภัยจากน้ำมือมนุษย์ ชีวิตของมันก็จะยืนยาวต่อไปอีกนานกว่าที่ควรจะเป็น ขณะที่พระอริยเจ้าสององค์นั่งสนทนากัน ฝนยังคงตกหนักอยู่ตลอดเวลา ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดแม้แต่น้อย หลวงพ่อครับฝนจะตกต่อไปอีกนานไหมครับ ศิษย์ถาม7 วัน 7 คืนจึงจะหยุด อาจารย์ตอบ แล้วหลวงพ่อกับผมจะเดินทางกันต่อไปหรือว่าจะรอให้ฝนหยุดก่อนครับ ศิษย์ถามอีก ต้องรอให้ฝนหยุดก่อน หมายความว่าหลวงพ่อกับผมจะต้องอยู่ในถ้ำนี้7 วัน 7 คืนอย่างนั้นหรือครับ ถูกแล้ว เรากับเธอจะออกเดินทางทันทีที่ฝนหยุด ตลอด7 วัน 7 คืนที่ติดฝนอยู่ในถ้ำเธอจะไม่ได้ฉันข้าวแม้แต่เม็ดเดียวจะทนไหวไหม อาจารย์ทดสอบความอดทนของศิษย์ ไม่ฉันข้าวแล้วจะมีก๋วยเตี๋ยวให้ฉันไหมครับ ถ้าได้ก๋วยเตี๋ยวแทนข้าวก็คงจะพออยู่ได้ ศิษย์ตั้งใจยั่วอาจารย์ เสียใจไม่มีทั้งข้าวและก๋วยเตี๋ยว ขนมปังขนมจีนก็ไม่มี มีแต่น้ำฝนเท่านั้นที่เธอจะฉันได้ จะทนได้หรือไม่ แล้วหลวงพ่อเราครับจะทนได้หรือไม่ศิษย์ถามกลับ อย่าว่าแต่7 วันเลยสำหรับเราไม่ฉัน7 เดือนก็ยังอยู่ได้ เราไม่ห่วงตัวเองห่วงแต่เธอนั่นแหละ เมื่อหลวงพ่ออยู่ได้ผมก็ต้องอยู่ได้เอาล่ะครับผมจะทนจนกว่าจะตาย พูดอย่างปรงตกแล้ว หายใจเข้าไว้จะได้ไม่ตาย อาจารย์ปลอบ ครับผมจะพยายามแต่หลวงพ่อต้องอยู่กับผมที่นี่นะครับอย่างน้อยก็ทำให้ผมอุ่นใจ เราไม่ไปไหนแน่เพราะเราจะอธิษฐานจิตเข้านิโรธสมาบัติตลอด7 วัน 7 คืนถ้าเธอไม่อยากทรมานเพราะความหิวก็จงทำอย่างเราและควรทำอย่างยิ่ง เพราะเมื่อเธอกลับไปที่วัดแล้วจะไม่มีโอกาสเข้านิโรธสมาบัติอีก ลูกศิษย์ลูกหาจะมารบกวนเธอทั้งคืนทั้งวัน จนไม่มีแม้แต่เวลาจะจำวัด ผมจะดังขนาดนั้นเชียวหรือครับหลวงพ่อ จะไม่เกินหน้าเกินตาพวกดาราเขาหรือครับ เธอจะดังยิ่งกว่าดาราหลายเท่าแต่จะบอกอะไรให้ว่า ยิ่งเธอดังมากขึ้นเท่าไรก็จะมีเวลาเป็นตัวของตัวเองน้อยลงเท่านั้นเธอจะไม่มีแม้แต่เวลาจะผายลม ขนาดนั้นเชียวหรือครับไม่น่าเป็นไปได้ ถ้าเธอไม่เชื่อที่เราพูดมาเธอก็จดเอาไว้ หากไม่เป็นอย่างที่เราพูดเรายอมให้ปรับ เอาละได้เวลาที่เราจะเข้านิโรธสมาบัติแล้ว ขอยุติการสนทนาไว้เพียงเท่านี้ พูดจบภิกษุรัตตัญญูจึงหลับตาลงและเข้านิโรธสมาบัติในบัดดลนั้น ท่านพระครูเห็นเป็นโอกาสที่จะได้บำเพ็ญสมณธรรมสูงสุด เพราะต่อไปคงจะหาโอกาสเช่นนี้อีกไม่ได้ จึงอธิษฐานจิตขอเข้านิโรธสมาบัติเป็นเวลา7 วัน อธิษฐานจิตแล้วจึงเจริญรูปฌานสี่ตั้งแต่ปฐมฌานไปจนถึงจตุตถฌาน ออกจากจตุตถฌานเข้าอรูปฌานสี่ตั้งแต่อากาสานัญจายตนะไปจนถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะ ออกจากเนวสัญญานาสัญญายตนะแล้วจึงเข้านิโรธสมาบัติ เมื่อเข้านิโรธสมาบัติวจีสังขารกายสังขารและจิตตสังขารดับไปตามลำดับ พระภิกษุสององค์เข้านิโรธสมาบัติอยู่ในถ้ำตลอด7 คืน 7 วัน ครั้นครบกำหนดตามที่อธิษฐานจิตไว้ก่อนเข้าจึงออกจากนิโรธสมาบัติ จิตตสังขารกายสังขารและวจีสังขารเกิดตามลำดับ แม้จะรู้สึกหิวเพราะไม่ได้ฉันอาหารมาตลอด7 วัน หากจิตกลับปลอดโปร่งผ่องใส ท่านพระครูค่อยๆลุกจากที่นั่งเดินไปยังที่ที่อาจารย์นั่ง คุกเข่าแล้วกราบเบญจางคประดิษฐ์3 ครั้ง เดี๋ยวต้องออกเดินทางกันเลยเธอจะไปสรงน้ำก่อนก็ได้ จากปากถ้ำเดินเลี้ยวขวาไปสัก10 วาจะพบแอ่งน้ำ จากนั้นจึงจะออกเดินทาง พอพ้นเขาลูกนี้ก็จะไปถึงหมู่บ้านจันตคุปซึ่งอยู่ในเขตพม่า มีคนรอใส่บาตรเธออยู่ ขอบพระคุณครับผมจะใช้เวลาไม่เกิน10 นาที ศิษย์กราบเรียนจากนั้นจึงลุกขึ้นเดินไปยังทิศทางที่อาจารย์บอก ประเดี๋ยวหนึ่งก็พบแอ่งน้ำขนาดใหญ่น้ำใสแจ๋วจนมองเห็นปลาทุกตัวที่แหวกว่ายเล่นอย่างเริงร่าอยู่ในนั้น ไง จำข้าได้หรือเปล่าที่เดินตากฝนขึ้นมาพร้อมกับพวกเองเมื่อ7 วันก่อน ท่านทักทายฝูงปลา พวกมันพากันมองท่านตาแป๋วราวกับฟังรู้เรื่อง ข้าขออนุญาตอาบน้ำหน่อยนะ พวกเองพากันไปว่ายอยู่ทางโน้น ห้ามแอบดูล่ะ ฝูงปลาพากันว่ายออกไปเหมือนจะรู้ว่าพระคุณเจ้าท่านจะสรงน้ำ